เย็นๆเดี๋ยวมาเล่นกับน้องๆกันครับ อันนี้เป็น เป็นลูกชายเคฟสามหนึ่งครับเป็นลูกชายเคฟสามหนึ่ง เผลอแป๊บเดียวครับ เผลอแป๊บเดียว คลอดสี่แม่ครับ คลอดสี่แม่ได้สองคู่ครับได้ตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวครับมาดูครับว่าสวยไหม สีไม่ต้องพูดถึงครับยอมรับว่า เด็กๆชุดนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลดำครับ อย่างตัวเนี้ยลูกชายเคฟสามหนึ่งอ่าดูแม่เขา เดี๋ยวไปดูกันครับ แม่เขาเป็นวัวโบ๊ทครับ เป็นแม่โบ๊ทที่สวยมากๆครับเป็นแม่โบ๊ทที่สวยมากๆ ตั้งแต่คลิปหู ท้ายหลัง ครับหลังตรงท้ายตรงดีครับแม่นี้ให้ลูกสวยครับให้ลูกสวยมากๆนี่เป็นลูกชาย เคฟสามหนึ่ง ครับคลอดได้ อาทิตย์หนึ่งครับคลอดยังไม่ถึงอาทิตย์ดี ครับเห็นไหมครับสวยมากๆเลย ซึ่ง ลูกตัวก่อนนั้นเป็นลูกสาวครับเป็นลูกสาว ลูกสาวก็สวยครับลูกสาวอยู่ฝั่งนู้นครับสีเข้มเลย ลูกสาวเขาอยู่ฝั่งนู้นครับ สวยให้ลูกสาวสวยลูกชายก็สวย ลูกตัวใหญ่ครับสวยพูดถึงเลือดร้อยนี่ เทียบกับเลือดร้อยได้เลยครับแม่นี่เป็นลูกผสมแต่ว่าโครงสร้างเนื้อหนังนี่เทียบกับเลือดร้อยได้เลย ซึ่งถ้าเกิดใคร สนใจก็แวะมาชมนะครับ สนใจแวะมาชม ครับถ้าชอบก็จะแบ่งให้นะครับเผื่อใครชอบที่จะเอาไปต่อ ครับเฉพาะตัวลูกชายเขานี่ก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับดูตั้งแต่ข้อขาขาใหญ่ เนื้อหนังใช้ได้หมดเลยครับเคฟสามตัวนี้ แม่ ส่วนใหญ่ได้ผสมไวครับถ้าเราบริหารจัดการดีๆเดี๋ยวมาคุยเรื่องการดูแล แม่ที่คลอดใหม่ครับแม่ที่คลอดใหม่นี่ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เริ่มครับ เริ่มฉีดยาบำรุงครับฉีดยาถ่ายพยาธิซึ่งแนะนำให้ใช้ไอเวอร์เมก ไอเวอร์เมกนอกครับไอเวอร์เมกนอกไอเวอร์เมกเอฟ ซึ่งจะช่วยนอกจากจะฆ่าพยาธิภายในเขาก็จะฆ่าพยาธิภายนอกด้วยครับพวกแมลงวันทำให้วัวเราสมบูรณ์ครับฉีดไอเวอร์เมก ฉีดคาโตซานครับ แล้วก็ฉีด เอ ดี สาม อี ครับฉีดพวกวิตามินบำรุง เพราะว่าวัวที่นี่จะเน้นเลยนะครับว่าหลังจากที่คลอดเสร็จครับจะไม่ให้เกินสี่สิบห้าวันจะต้องได้ผสมครับ เราต้องวางโปรแกรมว่าหลังจากวัวเราคลอดแล้วเนี่ยอย่าให้เกิน อย่าให้เกินสี่สิบห้าวันครับ ถ้าอย่าให้เกินสี่สิบห้าวัน จะต้องได้ผสมครับไม่งั้นเราจะขาดทุนครับเลี้ยงวัวไม่ใช่ว่า สี่ห้า เดือนก็ยังไม่ได้ผสม ครับเตรียมตัวให้ดีแม้กระทั่งแต่งกีบครับ ช่วงประมาณสัก สามสี่ สัปดาห์ครับ ลูกเขาก็ต้องดูให้ดีครับ แต่งกีบเขา <laughs> แต่งกีบเขาเป็นไงไอตัวเล็ก ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ สวยมากๆเลย มองเลยว่าสวยครับ ใครที่อยากจะเอาไป เลี้ยงพัฒนาการดูแลดีๆครับ เป็นพ่อคุมฝูงเนี่ยเลยตัวนี้ พ่อแม่เขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยความสวยดูเอาครับ สวยมากๆ กลับมาดูอีกแม่นึงครับ แม่นี้แม่นี้ให้ลูกสาวครับ ให้ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน แม่นี้ก็ให้ลูกสวยครับ ลูกสาวเขาก็อยู่ฝั่งโน้นเหมือนกันว่าที่นี่ ครับจะมีพี่สาวให้ดูครับ แม่ลูกเขาอยู่ฝั่งโน้นได้ลูกสาวเหมือนกันตัวก่อน ตัวนี้ก็ได้ลูกสาวอีกครับ ไหนลูกเขาตัวไหนอ่าเดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ ลูกสาว แจ็คพอตร้อยล้านอ่ะสวยไม่สวยดูเอาครับ นี่นี่นี่ สีเนี่ย พ่อนี่อายเลยครับ สีน้ำตาลดำอ้าวบางอีกนี่ครับ เป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านอายุ สัปดาห์หนึ่งครับ สีไม่มีทิฏฐิเลยครับ ไม่มีด่างไม่มี จุดไม่มีตำหนิเลย เป็นสีน้ำตาลเข้มครับ สีน้ำตาลเข้ม สีเหมือนพ่อเขาเลยครับ แจ็คพอตร้อยล้านดูขา สวยครับ สวย ครับ ซึ่ง ท่านที่อยากจะรับช่วง ก็ก็พร้อมที่จะแบ่งนะครับ เพราะว่าได้ลูกสาวเขาแล้ว เรามีพี่สาวเขา ก็จะแบ่ง แบ่งแม่แยกลูก หรือจะเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้ หรือแม่ท่านที่วางโปรแกรมครับ อยากให้ผสมพ่อไหนให้ ก็บอกครับอ้าวทำอะไรตัวเล็ก <laughs> ให้กำลังใจ เดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะใจเย็นๆ <laughs> ลูกชาย เคฟสามหนึ่งครับ สีสวยมากๆครับอ้าวพูดต่อครับ คือท่านที่ อย่างเราอยากผสมพ่อไหน ถ้า จองแจ้งไว้เดี๋ยวผสมให้ครับ ว่าเนี่ยอยากได้ผสมวอลันเทียสองสองสี่แยกเพศ อยากผสมเคฟสามหนึ่งเคฟหกแปด ก็ก็แจ้งเอาไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผสมให้ครับ เดี๋ยวผสมให้ วางโปรแกรมฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดไอเวอร์เมกฉีดคาโตซาน ฉีดวิตามินบำรุงครับ ให้เขาได้ผสมเร็วที่สุดครับ อย่าให้เกิน สี่สิบห้า วันครับ อย่าให้ถึง สาม เดือนครับ ให้ได้ผสม แม่นี้ให้ลูกสวยครับ ให้ลูกสวย ครับ ให้ลูกสวย ก็ ก็จะวางแผนให้ได้ผสมเร็วที่สุดครับ ท่านที่สนใจอยากจะแบ่งก็ ก็แวะมาดูมาชมครับ แวะมาดูมาชมล่า มาดูอีกแม่หนึ่ง ครับ กี่แม่แล้วนี่หนึ่งแม่สองแม่อาแม่ที่สามครับ ที่เพิ่งคลอดลูกแม่นี้ใหญ่มากครับ แม่นี้ใหญ่มาก แม่เขาบี้นอนอยู่ครับ เป็นแม่ที่มีโครงสร้างใหญ่ ตัวนี้ให้ลูกชายครับ <laughs> เขาให้ลูกชาย ลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านนี่ตัวนี้ครับ สวยอีกครับโอ้โหลูก ไม่ต้องบู๊เลยว่าสวยมากๆ แม่เขานี่เป็นวัวใหญ่หนาเสียดายเขานอนอยู่ครับ นี่ลูกเป็นวัวใหญ่หนามากๆ ให้ลูกชายแจ็คพอต ลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านครับ สีนี้สวยเหมือนพ่อเขาเลยครับ ไม่มีสีด่างเลยตั้งแต่ข้อขาข้อขาดำคลิปหูดำ สีน้ำตาลดำครับ เห็นไหมครับ สีน้ำตาลดำ สีนี้ได้เลย สีนี้ได้เลยครับ ซึ่ง ท่านที่อยากจะเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ <laughs> ก็มาดูครับวัวที่นี่ทุกตัวจะมีพี่สาวเขาหมดครับ เลี้ยง อ่าอีกตัวหนึ่งครับอ้าวอีกตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เลยนอน ขาชี้ฟ้าอยู่นี่ก็เป็นความสุขครับ ความสุขครับวัวที่นี่เป็นวัวที่มีความสุข <laughs> ให้เขาอยู่เป็นฝูงครับ บอกเลยว่าวัวนี่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สังคมครับเขาต้องอยู่เป็นฝูง อย่าไปขังเดี่ยวครับวัวที่นี่ปล่อยเป็นฝูงเลยครับ ให้เขาเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกัน แบ่งทุกข์แบ่งสุขครับ แบ่งยุงกัด แบ่งความอบอุ่นกัน อ่าเมื่อกี้เป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับไหนเอ่ยเอาบางครับ อ่าลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน เขาจะมีเขาเรียกว่ามีจุดเด่นครับตรงคอลายนิดนึง คอลายครับ <laughs> คอลาย กลาง คอมีสร้อยครับมีสังวาลตรงคอครับเห็นไหมครับ แต่สีไม่ต้องพูดถึงนะครับสีนี้แดงดำเลยครับลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน สีออกน้ำตาลดำเลยสวยเหมือนกันครับ อายุไล่เลี่ยกันหมดครับประมาณอาทิตย์หนึ่งวัวชุดนี้แม่เขาอยู่ไหนครับนู่น แม่เขาอยู่ข้างในครับแม่เขาอยู่ข้างในนู่นครับนู่นนู่นแม่เขาตัวใหญ่ก็บำรุงครับ หลังจากคลอดเสร็จนี่ต้องบำรุงถ่ายพยาธิเพื่อให้เขาได้ผสมไวที่สุดครับวัวที่นี่ ก็จะเน้น ให้ผสมไว บริหารจัดการให้ดี ครับนั่นก็ลูกสาวเขา ก็คือวัว จะมีวัว แม่พันธุ์อยู่หลายตัวครับที่ให้มาดูผลงานลูกของเขาได้เลยว่าเขาให้ลูกแบบไหนยังไงครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เอาไปใช้ทำแม่บล็อกต่อได้ครับ ซึ่ง ราคาไม่แพงครับบอกเลยว่าเป็นราคาที่เขาเรียกว่าราคารากหญ้าราคาเกษตรกร แต่ว่าคุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับผมบอกเลยว่าวัว ทุกตัววัว ชุดเนี้ยเป็นวัวที่มีเฟรมใหญ่ ให้ลูกดี เอาไปเลี้ยงเอาไปขยาย ได้ลูกสักตัวสองตัวก็คุ้มครับก็คุ้ม ดูลูกเขาแต่ละตัวครับ วัวท้องหมดแล้วครับลูกเขาพวกนี้ <laughs> ท้องหมดแล้ว ครับท้องหมดแล้ว ครับก็วัวนี่ก็ถือว่าเป็นพูดง่ายว่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เผลอแป๊บเดียวครับ บริหารจัดการดีๆต้นทุนต่ำทุกวันนี้เราไม่ต้องไป ตากแดดตากฝนเลี้ยงครับทำคอกให้ดีเอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นครับ